สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาวันนะคะ เตี๋ยวประดิษฐ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัทคุณแม่จู้จำกัดค่ะ คือโดยปกติแล้วโรงงานของบริษัทคุณแม่จู้เราเนี่ยนะคะ เรามีมาตรฐานของ จี เอ็ม พี ซึ่งเราได้มาจากของคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของมาตรการการผลิตที่สะอาดและปลอดภัย ซึ่งพนักงานของเราเองเนี่ยก็ใช้ จี เอ็ม พี นี่แหละค่ะในการปฏิบัติงานโรงงานของเราเองนะคะ มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างอาคาร การกำจัดสัตว์พาหะทุกอย่างรวมถึงสุขอนามัยของพนักงานทุกๆคน ซึ่งสุขอนามัยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการใส่แมสที่ปิดเพื่อไม่ให้น้ำลายปนเปื้อนลงไปในผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ หรือแม้กระทั่งการล้างมือการฆ่าเชื้อด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราทำอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วทุกการผลิตอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้นำมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เข้ามาใช้งานเนี่ยทำให้เราเพิ่มมาตรการของ distancing ก็คือการระยะห่าง หมายถึงว่าโรงงานณขณะนี้เราก็กระจายการผลิตยกตัวอย่างเช่นวันนี้ ส่วนของการผลิตจะเข้ามาทำงาน หรือวันพรุ่งนี้ส่วนของการบรรจุจะเข้ามาทำงานเเราทำแบบนี้เพื่อลดการแออัดของของพนักงานที่อยู่ในโรงงานเรานะคะ แล้วก็ยังเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับการวัดอุณหภูมิก่อนการเข้าโรงงานทุกๆ ครั้งของพนักงานทุกคนนะคะ รวมถึงการโหลดแอปไทยชนะด้วย ถ้าอย่างเรื่องของการผลิตเนี่ยตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยเราก็เน้นการบรรจุสินค้าเพื่อขายนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้น แต่ว่าหลังจากที่เจอสถานการณ์โควิดเนี่ยทางโรงงานเองก็มีการปรับตัวปรับมาใช้การผลิตที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องปรุงอาหารพร้อมปรุง แล้วก็พวกของแห้งต่างๆมากขึ้น เพราะว่าผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปถูกไหมคะก็คือทำอาหารทานเองกินที่บ้าน หรือไม่ออกมาจากไหนเลย ไม่ออกจากบ้านเลย อยู่ทำงานที่บ้าน รับประทานอาหารที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นโรงงานคุณแม่จู้เราเองเนี่ยนอกจากจะใช้ จี เอ็ม พี ที่เป็นมาตรฐานของของประเทศไทยเราแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังใช้มาตรฐาน เอส โอ เก้าพัน คือมาตรฐานสากลที่ควบคุมกระบวนการตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงสิ้นสุดกระบวนการจนถึงมือผู้บริโภคอะค่ะ ก็รอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าโควิดเจอมาปีกว่าๆเกือบสองปีเต็มนะคะ เราเองเราก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มองในแง่ดีก็คือว่าเราก็จะได้มาทวนสอบการผลิตของเราทวนสอบพนักงานของเราเอง เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในโรงงาน การข้อเข้มงวดข้อทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของลูกค้าทุกๆคนนะคะ ก็มีเวลาในการในการสอนพนักงานมากขึ้น อบรมพนักงานมากขึ้น แล้วก็ให้พนักงานได้ปฏิบัติที่เข้มข้นที่จริงจังมากๆขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ <laughs> สำหรับคนที่กำลังล้มลุกคลุกคลาน หรือว่ากำลังจะไปต่อนะคะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองทุกๆคนก็ต้องฟันฝ่าเรื่องเกี่ยวกับโควิดไปให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจค่ะ